ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องเจ้วา channel นะคะ ตามคำขอนะคะ โชคลาภที่ว่าของปู่ชีปะขาวก็ได้มาแล้วนะคะ แต่ให้ท่านผู้ชมพิจารณาญาณดูนะคะ ค่ะเบิ้งเอาเด้อค่ะพี่น้อง งวดวันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งทับเก้านะคะหกสามเนาะ อืมเพิ่นก็เขียนมาชัดเจนนะคะพี่น้อง ก็อยากให้อันของปู่เฮานะคะชีชีปะขาวนะคะ ที่เพิ่นให้มานะคะ ค่ะเจ๊ว่าก็บ่มีหยังสิเว้านะคะ เพราะว่าปู่เพิ่นให้มาแบบชัดเจนเลยค่ะมื้อนี้น่ะก็อยากให้อ่าชาว YouTube ที่ติดตามช่องเจ้วา channel นะคะ อ่าชมได้เลยค่ะ พิจารณญาณได้เลยนะคะ ว่าเออเป็นตัวใดตัวใดเพื่อที่จะได้เข้าตาของท่านผู้ชมมั่งคะ นะคะ ค่ะ งวดก้อนน้ำเพิ่นก็เคยถือไปแล้วเนาะค่ะเนาะแปดแปดกับสิบเอ็ดนะคะ มางวดนี้เพิ่นก็ให้อีกนะคะ ให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเด้อค่ะเด้อเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ ค่ะ เพิ่นก็บอกว่าสิให้อัน จะให้อันทุกคน มีโชคมีลาภนะคะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าจะให้เต็มๆเลยนะคะท่านผู้ชมเพิ่นว่าจังสันนะคะเฮากะ เบิ่งเอาดูเอานะคะ เพื่อเป็นแนวทางเลือกนะคะ ที่ปู่เฮาให้มานะคะ ผู้ใดจะมีโชคมีลาภนะคะ มันบ่ได้แปลอย่างเลยนะคะ มันเป็นตัวมาเลย เพิ่นก็ จะให้ลูกให้หลานค่ะ เพิ่นว่าให้ร่ำให้รวยก็คืองวดนี้แหละค่ะเนาะปู่เพิ่นว่านะคะ เฮากะเบิ่งเอาค่ะแล้วก็ไป พิจารณาญาณเอาเนาะค่ะเนาะพี่น้องจักสิแปลจังไดมันบ่มีตัวสิแปลแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ ผู้ใดที่ชื่นชอบโชคลาภตัวนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊วาเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นแนวทางเลือกนะคะ ทุกคนนะคะที่เข้ามาชมช่องเจ้วา channel นะคะอย่าว่าขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊วานะเด้อค่ะ อาขอให้ทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยๆเฮงๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ